สวัสดีค่ะ Aoffy Maxim นะคะ ตอนนี้ก็หลังจากที่ไป เปิดตัวที่โลตัสแล้วก็ได้มีโอกาสมาวัดพระบาทน้ำพุ ตอนนี้ก็เมื่อกี้ก็ไปทำบุญกับหลวงพ่อแล้วได้พูดคุยแล้วก็ถ่ายรูปกันมาแล้วนะคะ ก็บริจาคเงิน ส่วนหนึ่งนะคะ รวมๆกับแฟนคลับพาแฟนคลับมาด้วยนะคะ ก็ให้วัดนะคะ เอาไว้ไปดูแลผู้ป่วยต่อไป ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ตอนนี้ที่ Aoffy ยืนอยู่ตรงเป็นตรง บริเวณเดียวกับที่เขามาถ่ายคนอวดผี อันนี้จะเป็น กระดูกเขาเรียกว่าอะไรนะ กระดูกคนสำหรับผู้ป่วยที่ไม่มีญาติ จะเห็นได้ว่าจริงๆมันอาจจะดูน้อยแต่สังเกตอยู่ดีมันทับกันเยอะมากคือ ในอันนึงนี่คือมีเยอะ อันนี้คือบริเวณที่ อ๋อ มีอีกเยอะเลย นี่คือรายชื่อ โอ้โห มัน คือมันทับถมกันไปเยอะนะคะ ก็เป็นบริเวณที่เอาไว้เก็บ บริเวณเดียวกันในที่คนอวดผีมาถ่าย แต่จะบอกว่า <laughs> ก็เมื่อกี้ไม่ได้ขออนุญาตนะคะ ก็เดินมาแล้วก็มากดจะถ่าย Socialcam ไม่มีอะไรอย่าคิดมาก ก็คืออยู่ดีๆมันก็เด้งอะไรอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้ขอแล้วถ่ายแล้วนะคะ ก็ อันนี้คือจะเป็น นี่เห็นไหม จริงๆจริงๆอยากจะบอกว่า ทุกวันนี้ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เพราะว่า Aoffy จะบอกว่าบางคนเนี่ยอยู่ได้10ปี20ปี จะบอกว่าจริงๆอ่ะมันเป็นโรคเหมือนเรียกได้ว่าเป็นโรคประจำตัวดีกว่าไหม เพราะบางคนเนี่ยอยู่ได้เป็นใช้ชีวิตปกติแล้วแข็งแรงมากๆ แล้วเขาก็จะแยกโซนสำหรับผู้ป่วยหนักหรือผู้ป่วยแบบเขาเรียกว่าเป็นแบบแข็งแรงแล้ว หรือเป็นแบบหญิงโสดหรือเป็นแบบ มีโรคแทรกซ้อนเหมือนคือมีโรคอื่นด้วยโรคเบาหวานโรคประจำตัวมันก็ทำให้ร่างกายอ่อนแอจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วทุกวันนี้ผู้ป่วยใหม่ที่เข้ามาน้อยลงแล้วก็ จะบอกว่ายาที่จะมาเข้ามารักษาเนี่ยมันดีขึ้น อย่างที่บอกว่าจริงๆบางคนที่คิดว่าตัวเองร่างกายแข็งแรงนะคะ เชื่อได้เลยว่าผู้ป่วยบางคนเนี่ยแข็งแรงกว่าคุณอีกเยอะเลยจะบอกให้เพราะว่า บางทีทำงานออกมาทำงานช่วยหลวงพ่อ อะไรอย่างนี้นะคะแล้วจะบอกว่าวัดสงบแล้วก็น่าอยู่ แต่ว่า Aoffy ไม่อยู่นะคะ ก็มาช่วยเหลือกัน <laughs> นะคะ ก็วันนี้ก็มาส่งเจ <laughs> มาส่งอีเจตุ๊ด ส่งเข้าผู้ป่วยล้อเล่นนะคะ ก็จริงๆก็อยากจะให้มาช่วยกันทำบุญนะคะ ช่วยเหลือผู้ป่วยกัน นี่บริเวณละนี่จะเป็นบรรยากาศภายในลบตุ๊ด เนี่ยค่ะ คือจริงๆบรรยากาศสงบนะคะ ก็ไม่มีอะไร เนาะก็รู้สึกจริงๆ <laughs> โอเคค่ะ ยังไงก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ วันนี้มาลพบุรีก็ใครที่ผ่านลพบุรีแล้วมีโอกาสนะคะ ก็แวะเวียนเข้ามากันทำบุญมาแวะเวียนกราบไหว้หลวงพ่อได้นะคะ ไปแล้ว